กาญจนบุรี ชาวสังขละบุรี นักท่องเที่ยว พร้อมใจแต่งกายชุดประจำถิ่น แห่ร่วมพิธีเปิดสะพานลูกบวบ หลังเงียบหายไปนานตามกาลเวลา ชี้เป็นจุดเช็คอินควบคู่สะพานมอญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ประชาชนชาวอำเภอสังขละบุรีและนักท่องเที่ยว ต่างพร้อมใจกันแต่งกายประจำถิ่นที่มีสีสันอันสวยงาม เดินทางไปรวมตัวกัน บนสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ หรือสะพานมอญ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอสังขละบุรี เพื่อร่วมพิธีเปิดสะพานลูกบวบ ที่สร้างคู่ขนานกับสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ หรือสะพานมอญกันอย่างล้นหลาม สำหรับกิจกรรมภายในงาน มีการแสดงวัฒนธรรมไทย กะเหรี่ยง มอญ อ่านบทกวีประสานเสียงดนตรี ใช้กวีซีไรต์จากบ้านแม่น้ำ จากนั้นนายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี ประธานทำพิธีส่งมอบสะพานลูกบวบไม้ไผ่ให้กับพระมหาสุชาติ สิริปัญโญ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม มีดอกเตอร์ณัฐิศินี เต็งเที่ยง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และผลดำเนินงานโครงการสร้างสะพานลูกบวบไม้ไผ่ และมีการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ผู้เข้าร่วมพิธีได้รับชม ทั้งนี้ ดอกเตอร์ณัฐิศินี เต็งเที่ยง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรี กล่าวถึงหลักการและเหตุผลในการจัดทำสะพานลูกบวบไม้ไผ่ว่า เมื่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างอันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของอำเภอสังขละบุรี ถูกใช้งานสัญจรไปมาอย่างต่อเนื่องของคนในชุมชน ทั้งยังเป็นสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ทำให้สะพานไม้อุตตมานุสรณ์เริ่มผุพังและทรุดโทรมไปตามกาลเวลา โดยวัดวังวิเวการาม ร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และประชาชน จึงได้มีฉันทามติร่วมกันว่า ควรจะมีการซ่อมแซมสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ในระหว่างที่มีการซ่อมแซมสะพานไม้อุตตมานุสรณ์นั้น ประชาชนทั้งจากฝั่งอำเภอสังขละบุรี และฝั่งชุมชนชาวมอญบ้านวังกะ หมู่สอง ตำบลหนองลู ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาหาสู่กันได้ เด็กๆที่ต้องไปโรงเรียนต้องนั่งรถยนต์เป็นระยะทางไกล ทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่จะต้องสัญจรไปมา ระหว่างกันของชุมชนบ้านนิเทะ ชุมชนบ้านไหลน้ำ กับชุมชนบ้านวังกะ จึงมีแนวคิดในการจัดทำสะพานลูกบวบไม้ไผ่ อันเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ของชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้สัญจรไปมาหากันชั่วคราว ในระหว่างที่มีการซ่อมแซมสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ ทั้งยังเป็นการสร้างอัตลักษณ์ในเชิงส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอสังขละบุรี ซอฟต์พาวเวอร์ ประเภทหนึ่ง ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนได้มีโอกาสเข้ามาสัญจรเยี่ยมชม ดังนั้นจึงเกิดความร่วมมือกันระหว่างวัดวังวิเวการาม อำเภอสังขละบุรี สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรี ชมรมเรือนำเที่ยวบ้านวังกะ ชุมชนบ้านนิเทหมู่หนึ่ง ชุมชนบ้านวังกะหมู่สอง ชุมชนบ้านไหลน้ำหมู่สาม บัดนี้การดำเนินการจัดทำสะพานไม้ลูกบวบไม้ไผ่ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรี ใคร่ขอเป็นผู้แทนของผู้ที่ร่วมมือจัดทำสะพานลูกบวบไม้ไผ่ดังกล่าว ขอส่งมอบสะพานลูกบวบไม้ไผ่แก่ชุมชน เพื่อไว้เป็นสาธารณประโยชน์ของชุมชน ซึ่งอนาคตเชื่อว่าสะพานลูกบวบไม้ไผ่แห่งนี้จะกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่ประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มา จะได้ชมวิวสะพาน สัมผัสกับวัฒนธรรม และดื่มด่ำกับธรรมชาติอันสวยงาม ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยหมอกอันหนาวเหน็บในช่วงไฮซีซั่นนี้อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราอยู่กันบนสะพานลูกบวบนะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ของอำเภอสังขละบุรีเรา เรามีวัตถุประสงค์ในการสร้างสะพานลูกบวบเนื่องจากการจะซ่อมสร้างสะพานไม้อุตมานุสรณ์นะคะ ครั้งใหญ่ เพราะว่าสะพานไม้อุตมานุสรณ์เนี่ยเราใช้กันมานานแล้วก็เกิดการทรุดโทรมนะคะแล้วทางวัดวังทางอำเภอสังขละบุรี แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะหน่วยงานต่างๆ ก็เล็งเห็นว่าควรจะซ่อมสร้างสะพานไม้ครั้งใหญ่ เราก็เลยทำสะพานทดแทนคือสะพานลูกบวบเกิดขึ้นเพื่อให้เป็นการสัญจร ระหว่างชุมชนสองชุมชน แล้วก็เป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเกิดฤดูการท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรานี้ที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในสังขละบุรีกันอย่างมากมายนะคะค่ะ ก็ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเริ่มมาเที่ยวกับสังขละบุรีเยอะแล้วนะคะ แล้วช่วงปีใหม่ตอนนี้ที่พักเนี่ยเต็มเกือบหมดแล้วนะคะ เต็มเกือบหมดทั้งอำเภอสังขละบุรีแล้ว ถ้าเกิดใครจะมาช่วงสนใจมาช่วงปีใหม่ให้รีบจองเลยนะคะ ถ้าช้ากว่านี้ไม่มีแน่เลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากการท่องเที่ยวของสังขละบุรีด้วยนะคะ เพราะว่า สังขละบุรีพร้อมมากสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวในปีนี้นะคะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน